สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ Lert Farm มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม ฟาร์มโคเนื้อโคขุน สายพันธุ์ Charolais พิกัดอยู่ที่ หมู่บ้านอานี เขตเบรมกาเตน จังหวัดอาเกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ฟาร์มโคขุนในระยะเนื้อลูกวัว คือการเลี้ยงวัวตั้งแต่แรกคลอดจนมีอายุถึง สิบถึงสิบสอง เดือน หากลูกวัวมีความสมบูรณ์ก็จะส่งต่อทันทีค่ะ ฟาร์มโคขุนสายพันธุ์ Charolais ในฟาร์มนี้มีสายพันธุ์ Charolais ล้วนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ สำหรับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเก่าแก่ที่ยึดอาชีพการเกษตรของการเลี้ยงโคขุนมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่ามาถึงวันนี้ก็ถึงรุ่นหลานที่กำลังดูแลกิจการอยู่ค่ะ จากการที่ได้เข้ามาถ่ายคลิปนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าในฟาร์มได้มีการแบ่งโซนลูกวัวในระยะต่างๆเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ ตั้งแต่แรกคลอด หลังคลอด แล้วก็รุ่นหย่านม รุ่นยืนโลงพร้อมขุน แล้วก็รุ่นที่พร้อมจะส่งออกค่ะ ถือได้ว่าเป็นการจัดการบริหารระบบของการเลี้ยงยืนโลงได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ในเรื่องของอาหาร เป็นการให้อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ วัวสามารถกินได้ตลอดทุกครั้งที่หิวค่ะ สังเกตจากอาหารที่มีอยู่เต็มราง ถ้าลูกวัวหิวก็จะกินค่ะ ถ้าไม่หิวก็คือไม่กิน ส่วนอาหารที่เห็นนะคะก็จะเป็นข้าวโพดหมักกับหญ้าแห้ง หญ้าหมักผสมให้วัวกินค่ะ อีกอย่างฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ใหญ่ Lert Farm สังเกตเห็น มีการใช้พัดลมสำหรับระบายอากาศค่ะ นอกจากนั้นยังมีบริเวณที่ให้วัวออกไปรับลมรับแดดได้ค่ะ ทางฝั่งขวามือนี้นะคะ มีการแบ่งโซนสำหรับพื้นที่ให้อาหาร และพื้นที่สำหรับให้วัวนอนพักผ่อนค่ะ ในเรื่องของการทำความสะอาดในการเก็บมูลสัตว์นะคะ จะมีสองครั้งค่ะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะ ที่เห็นข้างหน้านี่คือท่อลำเลียงอาหารค่ะ เป็นอาหารที่ถูกลำเลียงมาจากถังกลมๆใหญ่ๆที่อยู่ข้างบริเวณคอกวัวค่ะ ฝั่งทางนี้ลูกวัวก็มาออกันหน้าสลอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งใกล้เวลาที่เขาจะให้อาหารสำหรับลูกวัวกลุ่มนี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาค่ะ พอเห็นคนมาใกล้ ลูกวัวก็จะยื่นหน้ามาสลอนประมาณนี้ค่ะ สำหรับโซนนี้เป็นโซนที่หย่านมแล้วนะคะ กำลังที่จะเริ่มในการเข้าขุนค่ะ เนื่องจากจุดนี้เป็นที่นอนพักผ่อนของลูกวัวค่ะ บริเวณนี้จะมีการติดพัดลมระบายอากาศค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์ Charolais ไม่ค่อยชอบความร้อนค่ะ การที่มีเครื่องระบายอากาศก็จะทำให้วัวมีความรู้สึกที่ดีค่ะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของวัวต้นน้ำ มีแม่พันธุ์พื้นฐานจำนวนมากในการผลิตลูกเพื่อนำมาสู่กระบวนการขุน แล้วก็ส่งออกค่ะ สำหรับคอกนี้เป็นคอกเก่าแก่นะคะ ใช้สำหรับขุนลูกวัวอย่างเดียวค่ะ ทางฟาร์มยังมีคอกอีกคอกหนึ่งที่ใหญ่มากสามารถจุวัวได้ประมาณ สองร้อย ตัวค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการที่มาถ่ายคลิปของฟาร์มโคขุน วัวต้นน้ำสายพันธุ์ Charolais ทำให้ Lert Farm มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นในการเลี้ยงวัวในการพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อค่ะ ฟาร์มนี้เป็นแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดีค่ะ Charolais ทั้งฟาร์มค่ะ สำหรับวันนี้ที่ Lert Farm มาถ่ายทำคลิป เจ้าของฟาร์มไม่อยู่นะคะ แต่ก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนบ้านให้มาเยี่ยมชมได้ค่ะ จากการที่ Lert Farm ไปถ่ายทำคลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นฟาร์มสายพันธุ์ลิมูซีน สายพันธุ์ซิมเมนตาล แล้วก็แองกัส ก่อนหน้านี้ก็จะมีแต่ที่เป็นฟาร์มผสมค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำคลิปของฟาร์ม Charolais ล้วนๆค่ะ ถือได้ว่าเป็นความโชคดีค่ะ สำหรับโอกาสต่อไป Lert Farm อาจจะโชคดีได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ พูดคุยกับเจ้าของฟาร์ม แนวทางการเลี้ยงโคขุนโคต้นน้ำในระยะของลูกวัวมาฝากทุกๆท่านค่ะ ยังไงก็จะลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Lert Farm ค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวของแต่ละฟาร์มในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะมีการเลี้ยงตามออเดอร์ค่ะ สำหรับฟาร์มนี้ที่เลี้ยงสายพันธุ์ Charolais ล้วนๆ ก็เป็นการเลี้ยงส่งตามออเดอร์เช่นกันค่ะ สำหรับการบริโภคเนื้อสัตว์ในทวีปยุโรปนะคะ จะมีการนิยมมาปรุงอาหารที่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกับทางอาเซียค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Lert Farm ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ